บ้านเก่าทุกหลังมีเรื่องราว แต่ไม่ใช่ทุกหลังที่ยังมีคุณค่าให้เจ้าของมองเห็น คุณกำลังฟัง รีโนเวทให้รวย พอดแคสต์ที่จะพาคุณเปลี่ยนบ้านเก่าที่คนมองข้าม ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้มากกว่าที่คุณคิด ผมคือพี่ใหญ่ สถาปนิกที่หลงใหลในการปลุกชีวิตบ้านเก่า และเชื่อว่าทุกบ้านสามารถกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินได้ ถ้าเราคิดแบบเจ้าของกิจการ ไม่ใช่แค่เจ้าของบ้าน วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมบ้านเก่าของคุณอาจมีค่าเช่ามากกว่าค่าผ่อนของใครบางคน บ้านเก่าคือสินทรัพย์ที่ยังไม่ถูกปลุก หลายคนมองบ้านเก่าว่าภาระ แต่ในมุมของนักลงทุน มันคือโอกาส ลองคิดดูครับ ถ้าคุณถือบ้านเก่าที่ไม่ได้ใช้อยู่สักหลังหนึ่งในต่างจังหวัด คุณอาจมองมันว่าโทรม แต่ผมมองว่ามันคือ asset นอนหลับ ที่แค่รอให้เจ้าของมาปลุกให้ตื่น บ้านไม่ได้หมดค่า แต่คนที่เลิกมองเห็นค่ามักเป็นเจ้าของมันเอง คนที่กล้ารีโนเวทคือคนที่มองเห็นกำไรในสิ่งที่คนอื่นมองว่าไร้ค่า และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของนักลงทุนอสังหาตัวจริง ตัวอย่างเช่น บ้านเก่าในหมู่บ้านชานเมืองขนาด 40 ตารางวา ซื้อไว้2ล้าน4ปล่อยทิ้งไว้ 5 ปี เท่ากับเสียค่าดูแลปีละหมื่น แต่ถ้ารีโนเวทด้วยงบ 300,000 เปลี่ยนหน้าบ้าน เพิ่มไฟ จัดครัว ทำให้ดูใหม่ คุณอาจปล่อยเช่าได้เดือนละ 15,000 เท่ากับ 180,000 ต่อปี คืนทุนใน 8 ปี แล้วหลังจากนั้น บ้านจะทำงานแทนคุณ ทำไมปล่อยเช่าคุ้มกว่าขาย คนส่วนใหญ่เมื่อเจอบ้านเก่ามักจะพูดว่า ขายดีกว่า แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ตลาดขายบ้านเก่าให้ราคาต่ำกว่ามูลค่าจริงเสมอ เพราะผู้ซื้อไม่เห็นสิ่งที่เราเห็น เขาเห็นแค่ความพัง ไม่ใช่ศักยภาพในการสร้างรายได้ นักลงทุนเก่งๆ มักมองบ้านเก่าเป็นทรัพย์รอปลุก ไม่ใช่ของต้องทิ้ง ลองเปรียบเทียบดูง่ายๆ ขายบ้าน 1.5 ล้านได้กำไรก้อนเดียวแล้วจบ แต่ถ้าปล่อยเช่า 15,000 บาทต่อเดือน เท่ากับ 180,000 บาทต่อปี ภายใน 8 ปี ได้เท่ากับราคาขาย แถมยังถือสินทรัพย์อยู่ครบ และเมื่อเวลาผ่านไป บ้านที่ดูดีขึ้นจะมีราคาขายสูงกว่าเดิมอีก บ้านเก่าที่รีโนเวทดีๆ คือทรัพย์สินที่คืนทุนได้และยังสร้างมูลค่าเพิ่มอีกชั้น รีโนเวทเพื่ออยู่กับรีโนเวทเพื่อปล่อยเช่า คนละเกม นี่คือจุดที่ 90%ของคนพลาด เพราะเขารีโนเวทด้วยหัวใจของเจ้าของบ้าน แต่ไม่ได้คิดด้วยสมองของนักลงทุน รีโนเวทเพื่ออยู่ เน้นความชอบส่วนตัว รีโนเวทเพื่อปล่อยเช่า เน้นความคุ้มค่า ความทน ความสบายตา พี่ใหญ่มักพูดเสมอว่า อย่ารีโนเวทเพราะอยากได้บ้านในฝัน รีโนเวทเพราะอยากได้ผลตอบแทน แนวคิดนี้เรียกว่า ROI driven design ทุกตารางเมตรที่แตะต้องตอบคำถามว่า สิ่งนี้เพิ่มค่าเช่าได้ไหม เช่น เพิ่มห้องน้ำ1ห้อง เพิ่มค่าเช่าได้ 1,000 บาท เปลี่ยนไฟ warm white ห้องดูดีขึ้น เพิ่มค่าเช่าได้ 500 บาท ทำพื้นที่ซักผ้าในร่ม ผู้หญิงชอบ เพิ่มความต้องการเช่า สูตรคำนวณกำไรรีโนเวทให้เช่า สูตรพี่ใหญ่ ราคาซื้อบวกค่าซ่อม หารด้วยระยะเวลาคืนทุน เท่ากับค่าเช่าต่ำที่สุดที่ต้องได้ ตัวอย่างเช่น ซื้อบ้าน 1.2 ล้าน บวกรีโนเวท 300,000 เท่ากับ 1.5 ล้าน ตั้งเป้าคืนทุนใน 8 ปี เท่ากับ 96 เดือน ดังนั้น 1.5 ล้านหารด้วย 96 เท่ากับ 15,625 บาทต่อเดือน ถ้าปล่อยได้แค่ 12,000 คุณกำลังเสียโอกาส แต่ถ้าได้ 18,000 บาท คุณกำลังเร่งเวลาอิสรภาพทางการเงิน นักลงทุนที่เก่งจะมองบ้านเหมือนธุรกิจเล็กๆ เขารู้ว่าแต่ละบาทที่ลงทุนต้องสร้างรายได้กลับมาเสมอ
กลยุทธ์รีโนเวทแบบสร้างกำไรซ่อน ใช้วัสดุที่ดูแพงแต่ราคาย่อมเยา เช่น กระเบื้องลายไม้ ไฟ LED ผนังลายปูนลอฟเทียม สร้างภาพหรูในงบจำกัด สร้างมุมถ่ายรูปหรือ Instagram Spot บ้านที่ถ่ายรูปขึ้น ปล่อยเช่าง่ายกว่า 3 เท่า เหมาะกับตลาด Airbnb หรือรายเดือนแบบไลฟ์สไตล์ เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ฟังก์ชัน เช่น โต๊ะกินข้าวพับได้ เตียงมีช่องเก็บของ ทำให้พื้นที่เล็กดูมีคุณค่ามากขึ้น ปรับแสงและกลิ่นให้ถูกจิตวิทยา แสง warm เท่ากับความอบอุ่น กลิ่นไม้หอมเท่ากับความปลอดภัย สิ่งเหล่านี้เพิ่มความรู้สึกอยากอยู่มากกว่าของตกแต่งราคาแพง สร้าง branding ให้บ้าน ตั้งชื่อบ้าน เช่น The Cozy Corner หรือบ้านสุขใจ คนจำง่าย ค้นหาเจอในแพลตฟอร์ม Mindset ของนักรีโนเวทให้รวย นักรีโนเวทมือใหม่มักกลัวสามเรื่อง กลัวขาดทุน กลัวคนไม่เช่า กลัวรีโนเวทแล้วไม่จบ แต่คนที่รวยจากรีโนเวทมักมี3 Mindset เริ่มจากหลังเดียวไม่ต้องรอพร้อม ทุกคนเริ่มจากบ้านหลังแรกเสมอ บ้านนั้นจะสอนคุณทุกอย่างที่คอร์สไหนก็ไม่สอนได้ มองรีโนเวทเป็นการลงทุนไม่ใช่ค่าใช้จ่าย ทุกบาทที่จ่ายเท่ากับซื้อเวลาคืนทุนเร็วขึ้น ลงมือแบบนักธุรกิจไม่ใช่นักฝัน ไม่ต้องทำให้บ้านสวยที่สุด แต่ทำให้บ้านขายได้ เพราะผู้เช่าไม่ได้อยากอยู่ในบ้านสวยที่สุด เขาอยากอยู่ในบ้านที่เหมาะที่สุด เคสจริง จากบ้านร้างสู่บ้านเช่าแสนต่อปี บ้านเก่าย่านสมุทรปราการอายุ 20 ปี ซื้อ 1.3 ล้าน รีโนเวท 250,000 เปลี่ยนประตูหน้าบ้าน เพิ่มครัวเล็ก ทาสีใหม่ทั้งหลัง ใส่ไฟ warm ทั้งบ้าน ปล่อยเช่าได้ 13,000 ต่อเดือน เท่ากับ 156,000 ต่อปี คืนทุนใน 10 ปี แต่ที่พีคคือราคาขายหลังรีโนเวทเพิ่มเป็น 1.8 ล้าน กำไรซ่อนอีก 500,000 เจ้าของบ้านบอกผมว่า ตอนแรกคิดจะขาย แต่ดีที่เลือกรีโนเวท ตอนนี้บ้านเลี้ยงครอบครัวได้ทุกเดือน เราลองมาสำรวจตัวเองกันดูนะครับว่า เราเคยมีบ้านเก่าๆกันบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นของเราเอง ของญาติพี่น้อง ของปู่ย่าตายายที่ทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์ ที่คนทั่วไปมองไม่เห็นคุณค่า แต่ถ้าเราเห็นก่อนหรือเห็นในจุดที่คนอื่นมองไม่เห็น นั่นก็คือโอกาสของเรา แต่ที่สำคัญคือ ต้องเลือกทำเลที่สามารถเป็นแหล่งที่ต้องการ หรือสร้างจุดขายได้ด้วยครับ บ้านเก่าที่คุณมี มันอาจคือกุญแจสู่ชีวิตใหม่ของคุณ ไม่ต้องรอมีเงินล้านเพื่อเริ่มลงทุน เริ่มจากสิ่งที่มีและทำให้มันมีค่ามากขึ้นทุกเดือน รีโนเวทบ้านเก่าให้มีค่าเช่ามากกว่าผ่อน คือการเปลี่ยนของเดิมให้เป็นอนาคต เปลี่ยนบ้านให้เป็นระบบรายได้ และเปลี่ยนตัวคุณให้เป็นนักลงทุนที่บ้านทุกหลังทำงานแทนได้ นี่คือ รีโนเวทให้รวย พอดแคสต์ของคุณที่เชื่อว่าทุกบ้านมีคุณค่า พบอันในตอนต่อไปกับหัวข้อ บ้านแบบไหนที่ไม่ควรรีโนเวทแม้จะถูกแค่ไหน